ที่เราจะคลุกเพื่อว่าลูกผักชีนะครับมันจะได้ไปเกาะติดที่หมูทุกแผ่นเลยนะครับ เรียบร้อยครับนี่ครับหมูสวรรค์แบบง่ายๆครับผม
จะเห็นว่าเราจะใส่ไก่ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นหมูสวรรค์นะคะ ทีนี้เราจะลองใส่เป็นหมูสวรรค์กับหมูกระจกดูอ่าอันนี้จะขายยี่สิบหรือยี่สิบห้าก็ได้แล้วแต่นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆทำข้าวเหนียวหมูสวรรค์ ซึ่งในส่วนของข้าวเหนียวนะคะ เราได้ทำคลิปสอนไว้แล้วล่วงหน้า เดี๋ยวจันใส่ลิงก์เอาไว้ข้างใต้คลิปนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ลิงก์แล้วก็เข้าไปดูวิธีการทำข้าวเหนียวของเราได้เลย ข้าวเหนียวของเรานะคะ จุดเด่นก็คือนุ่มข้ามวันข้ามคืนเลยโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ไม่บูดง่ายๆ เคี้ยวแล้วมันๆเพลินๆนะคะ พอมาจับคู่กับหมูสวรรค์ที่หวานๆแล้วก็มีความเค็มปะแล่มปะแล่มแล้วมีกลิ่นหอมจากสมุนไพร บอกเลยว่าฟินสุดๆค่ะ เมนูนี้ต้องบอกก่อนปกติเราไม่ได้ทำขายที่หน้าร้านนะคะ แต่ว่าจะมีลูกค้าเนี่ยมาสั่งไปทีเป็นหลายกิโลเลยนะคะ บางคนก็เอาไปเมืองนอกนะคะ จุดเด่นของหมูของเราคือ มันจะตึงข้างนอกแต่ข้างในยังนุ่มอยู่ค่ะ แล้วก็เราไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสารกันบูด ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะคะ ที่เห็นสีแดงแปรดขนาดนี้ เคล็ดลับของเราก็คือการที่เราจะต้องหมักด้วยน้ำมันพืช แล้วก็นวดให้น้ำมันพืชเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูเลยนะคะ มันจะช่วยดึงสีออกมาได้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าวิธีการในการหมักนะก็จะคล้ายๆกับหมูหวานนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัดไปดูวิธีการหมักกันก่อนเลยค่ะ
อันดับแรกครับผมน้ำตาลทรายครับผมสี่ร้อยกรัมนะครับต่อหมูหนึ่งกิโลนะครับใส่ในหม้อปรุงไว้เลยครับผงปรุงรสรสหมูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับผงหมูแดงครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงพะโล้ครับครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวสี่ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาหมูมาคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ วันนี้ใช้เป็นสะโพกหลังนะครับ เพื่อนๆคลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยนะครับผมเพราะว่าเครื่องของเรานี้มันจะได้ซึมเข้าไปถึงเนื้อหมูทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับใส่น้ำมันพืชครับผมตามลงไปประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับ ที่เราใส่น้ำมันพืชลงไปนี่เพราะว่าจะได้ช่วยเพิ่มความนุ่มของหมูนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วก็หมักทิ้งไว้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆจะหมักข้ามคืนก็ได้ครับเพราะว่าเครื่องจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูมากกว่านี้อีกได้นะครับ
A few moments later.
ครับผมนี่คือหมูหวานที่เราหมักเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาตากกันเลยนะครับคลี่หมูออกมาให้เป็นแผ่นๆนี้ครับแล้วก็ตากลงไปเลยครับพยายามคลี่ให้มันเป็นแผ่นแล้วก็วางอย่าให้มันติดกันมากนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูตอนที่เราตากกันเสร็จแล้วเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราตากได้ประมาณนี้แล้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดเลยครับ
เอาละค่ะ เมื่อดูวิธีการหมักเรียบร้อยแล้วนะคะอ๋อบอกเคล็ดลับนิดนึงนะ ในส่วนของลูกผักชีที่เราจะเอามาตำแล้วเอาไปคลุกใส่กับหมูเนี่ย เจ้าอื่นเขาอาจจะใช้เป็นลูกผักชีล้วนๆนะคะ แต่ว่าของเราจะแอบใส่เม็ดพริกไทยลงไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มความหอมแฝงออกไปนั่นเองเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ไม่เคยบอกใครเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ ที่อุตส่าห์มาบอกสูตรให้แบบหมดเปลือกกันเลยทีเดียว
ครับวิธีการทอดนะครับอันดับแรกครับน้ำมันร้อนเลยนะครับเสร็จแล้วเราตามด้วยหมูแผ่นนะครับที่เราตากแห้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาลงไปทอดได้เลยครับแล้วก็คลุกเคล้าครับ คนไปสักพักครับ ไม่ต้องให้มันแดงในกระทะนะครับแต่ให้มันมาแดงขึ้นข้างบนเองนะครับ นี่ครับพยายามกวนข้างล่างหน่อยนะครับอย่าให้หมูมันไปติดอยู่กับกระทะข้างล่างนะครับเพราะเดี๋ยวส่วนนั้นอ่ะมันจะไหม้นะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราเอาหมูที่เราไปตากแดดมาแห้งแล้วทอดไปยังไม่ทันถึงสองนาทีเลยครับหมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทอดต่อไปสักนิดนึงครับ อ่าพอสีประมาณนี้แล้วนะครับสีเริ่มได้ประมาณนี้แล้วเริ่มจะเปลี่ยนสีจะเป็นเข้มแล้วครับให้เพื่อนๆเอานี่ครับลูกผักชีที่เราโขลกไว้นะครับเทใส่เลยครับทอดลงไปพร้อมกันได้เลยครับที่เราต้องโขลกก่อนเพราะว่ามันจะช่วยดึงกลิ่นของลูกผักชีออกมาให้มันหอมมากขึ้นครับ เรียบร้อยครับปิดแก๊สได้เลยครับเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็มาตักขึ้นได้เลยนะครับอย่าทิ้งไว้นานนะครับถ้าเกิดทิ้งไว้นานลูกผักชีมันจะไหม้นะครับ ได้แล้วครับนี่ครับหมูสวรรค์แบบง่ายๆของเราเลยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็พักให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ ครับหลังจากที่เพื่อนๆพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับเอามาใส่ในนี้ได้เลยครับกะละมังหรืออะไรก็ได้ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาคลุกกันอีกทีนึงนะครับที่เราจะคลุกเพื่อว่าลูกผักชีนะครับมันจะได้ไปเกาะติดที่หมูทุกแผ่นเลยนะครับ
เอาละค่ะทีนี้ก็มาถึงวิธีการในการจัดหมูหวานนะคะ เอ้ยหมูสวรรค์นะคะ จัดหมูสวรรค์ใส่กล่องจริงๆก็คล้ายๆกันกับหมูหวานนะนะ นี่ต้องบอกก่อนว่าอันที่เราทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยขายหมดไปแล้วนะคะ อันนี้ทำใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้สีมันแหล่นิดนึงนะ เพราะว่าแบบลืมดูนะคะ ทอดเพลินนะ สีมันเลยแก่ไปนี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะพอเวลาที่มันอยู่ในถาดมันดูเหมือนสีแก่ก็ตาม แต่พอมันมาอยู่บนข้าวเหนียวเนี่ยสีมันก็จะดูดีขึ้นเองนะคะ คือนี่มันทับๆกันหลายๆอันไง สีมันเลยดูทึบๆนะคะ เวลาใส่ เพื่อนๆใส่แค่สามอันพอ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะจัดครึ่งหน้านะ นี่เหมือนอย่างเช่นอันนี้นะคะ จะเห็นว่าเราจะใส่ไก่ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นหมูสวรรค์นะคะ ทีนี้เราจะลองใส่เป็นหมูสวรรค์กับหมูกระจกดู อย่างที่เราเคยบอกนะคะ ให้เอาเศษรองลงไปก่อนนะคะ พอเศษรองลงไปแล้ว ก็ไปเลือกชิ้นสวยๆนะคะ มาใส่ อ่า นี่เท่านี้นะคะ อ่า อันนี้จะขายยี่สิบหรือยี่สิบห้าก็ได้แล้วแต่นะคะ ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับต้นทุนด้วยเพื่อนๆได้แหล่งที่ซื้อหมูมาราคาแพงหรือเปล่าหรือถูกนะคะ ถ้าซื้อมาได้ถูกก็ขายแค่ยี่สิบก็พอนะคะ แล้วก็ค่าที่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าค่าที่แบบไม่แพงก็อาจจะขายยี่สิบก็ได้ ถ้าเกิดค่าที่แพงนะคะ ก็ขายยี่สิบห้า ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ จะใส่แค่หมูสวรรค์อย่างเดียวนะคะ ให้ใส่ชิ้นสวยๆนะคะ นี่ขึ้นไปด้านบนนะคะอ่ะสองชิ้นก่อนก็ได้นะ แล้วก็เอาที่แบบเนี่ยเป็นเศษๆอีกงอๆแบบเนี้ยใส่ข้างล่างนะคะ เอามาแบบหาช่องอ่ะ ลองสับหว่างวางดูนะคะ ให้มันแบบดูแล้วปิดข้าวนะคะ อย่าให้แบบมันเห็นข้าวนะ ไม่งั้นมันจะดูเหมือนเราให้น้อยนะคะ สี่ชิ้น มันจะเป็นสามชิ้นใหญ่นะ แล้วก็จะเป็นอีกสองสามชิ้นเล็กๆ เห็นไหม แค่นี้ก็เต็มหน้าแล้วนะคะ นี่ แบบผู้สูงอายุหรือว่าผู้ใหญ่อะชอบมากๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นเด็กก็จะชอบเป็นหมูฝอยหมูหวานเนาะ อันนี้เนี่ยจะให้ดีนะ เวลาจัดโชว์นะคะ ให้เพื่อนๆจัดหน้าที่เป็นหมูสวรรค์นะคะ คู่กับหมูฝอยนะ อันนั้นจะแบบขายดีมากเลย อันนี้มันใหญ่กับใหญ่ไม่เอานะคะ ถ้ามันมีใหญ่เป็นประธานแล้วหนึ่งชิ้น ให้เพื่อนๆหาชิ้นเล็กๆนะคะ มาแนมๆเอา นี่ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม มันจะเป็นสามชิ้นอะ สองชิ้นใหญ่แล้วก็หนึ่งชิ้นเล็กนะคะแล้วอีกข้างหนึ่งก็แล้วแต่ เออ อีกข้างหนึ่งก็เป็นไก่ก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไก่สามชิ้น หวานสามชิ้นนะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหมูสวรรค์ของเรานะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่า คือเวลาเพื่อนๆไปสั่งที่เขียงให้เขาหั่นให้ อย่าให้มันบางมากเกินไปนะคะ ถ้าบางมากเกินไปเนี่ย พอไปตากแป๊บเดียว มันจะแบบกลายเป็นกระดาษ เอ สี่ เลยนะคะ แล้วก็มันจะแห้งๆนะคะ ไม่อร่อยนะ ให้เขาหั่นหนาสักนิดนึงค่ะ
Okay.
ก็ลองไปทำดูนะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบสร้างมูลค่าให้ร้านเพื่อนๆมากอะ ถ้ามีวางอยู่นะ ร้านดูดีขึ้นเลยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยจันกำลังทำคอนเทนต์นะคะ ที่จะเป็นแบบหัวข้อเพื่อแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มทำกิจการค้าขายเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าควรขายอะไรดีนะคะ หรือว่าควรจัดร้านยังไงดีนะคะ คือจัดร้านดีเกินไปมันก็ไม่ดีนะ คนไม่กล้าเข้า จัดร้านแย่เกินไปคนก็เมินเราเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอย่างต้องมีเทคนิค ยังไงฝากกดติดตามช anel ไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีความรู้ดีๆ แล้วก็สูตรอาหารเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆกันทุกๆวันเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ